สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สบายดีปีใหม่นะพี่น้องเด้อทั่วโลกเลย ขอต้อนรับเข้าสู่แหม่มทีวีนิวเนาะ วันนี้รายการตะลุยออนทัวร์นะคะ Long time no see. How are you? How you been? I miss you all fifty state. Okay, right now ตอนนี้อยู่กับอาจารย์นะคะ อาจารย์ออสซึ่งเป็นศิลปินสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับ ผมอาจารย์ออสสุรเชษฐ์จริงจิตครับ
ค่ะ
ศิลปินจิตอาสาวาดรูปและแกะน้ำแข็งก็มาทำบุญที่วัด ศรีสุดา
อันนี้ตัวจริงเสียงจริงใช่ไหมเนี่ย
เสียงจริงครับ
ที่รายการอะไรนะ ที่ออกรายการอะไรนะอาจารย์
อ๋อคนคนคน
คนค้นคน
ครับเคยออกไปปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ที่เมืองไทย ที่นี้นะครับก็เป็นวิทยาทานเกี่ยวชีวิตคนไทยมาต่อสู้ในอเมริกาครับ
นะคะ ถ้างั้นอาจารย์ ยายแล้วก็ พาคุณผู้ชมและหนังจะจะเตรียมตัวไปข้างในให้อาจารย์พาทัวร์หน่อยนะอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวแม่มานะ ไปตรงนู้นแล้วก็อ้อมมาทางนี้นะอ่ะไปเลยจ้ะอาจารย์เดี๋ยวแม่มาไปเลยจ้ะ
ครับ อ๋อแล้วก็ไปไปคุยอ๋อนี่ครับ พาตัวให้ดู ของน้องแหม่มนะครับ ก็ กับอาจารย์ฮอตนะครับ ก็อันนี้ดูบรรยากาศก่อนนะครับ ดูที่ร้านก่อนครับ โอเคครับ อันนี้เป็นสินค้าของคนไทย อ่าครับ อันนี้ของอาจารย์ฮอตเองนะครับ เป็นร่มเพ้นร่มมาแล้วก็เป็นภาพมวยไทยครับ แล้วก็มีร่มเพ้น แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ก็ธงชาติไทยนะครับ ไทยแลนด์แล้วก็มีของมวยไทย แล้วก็ร่มของอเมริกันนะครับ แล้วมาดูด้านหลังก็มีภาพ ไก่ชนนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของคนไทยครับ ยอดนักสู้ครับ ครับ สีสันแซ่บๆนะครับ แล้วมาดูนี่ เออเป็นภาพล้อครับ อันนี้ก็มาวาดช่วยทำบุญที่วัดนะครับ เป็นการสเก็ตสดครับ เดี๋ยวอาจารย์ช่วงช่วงบ่ายๆ ก็อันนี้วาดรูปน้องแหม่ม ภาวดีนะครับ นางงามครับนี่ลำไทยก็สเก็ตมาเมื่อคืนครับ ก็มีรูปหลายอย่างนะครับ นี่ครับก็ดูบรรยากาศ ครับ ที่ วัดนะครับ นี่มีคนมากันเยอะแล้วนะครับ ครับนี่บรรยากาศที่วัด ครับ ครับนี่บรรยากาศที่วัดข้างนอกนะครับ แล้วก็ดูนี่โรงทานนะครับโรงทาน โรงทานนะครับ ครับโรงทานโรงทาน อันนี้โรงทานนะโรงทาน อันนี้ไลฟ์สดครับไลฟ์สดคุยได้เลยครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีปีใหม่ อ๋อสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่เช่นกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายด้านหน้านะ ครับ
พี่พี่กูหนีแน่เลย
อ๋อครับสวัสดีครับพี่ พี่แนะนำหน่อยครับวันนี้ ชื่ออะไรครับพี่ อ๋อครับเป็นใหญ่นักร้องครับ ครับ อ๋อสวัสดีครับโอ้โหสวัสดีสวัสดี อ๋อสวัสดีอันนี้ไลฟ์สดครับอันนี้โรงทานนะครับ สวัสดีครับพี่แนะนำหน่อยแนะนำหน่อยคุยหน่อยคุยหน่อยครับพี่ อ๋อสวัสดีปีใหม่เลยครับสวัสดีครับสวัสดีพี่สวัสดีครับพี่อันนี้ไลฟ์สดครับ ครับ
พ้นจากเรามาก็ขอให้ท่านร่ม
สวัสดีครับสวัสดีนี่ไลฟ์สดนะครับสวัสดีพี่อ๋อน้องสวัสดี
แก่เท่า
อ๋อลูกสาวเหรอครับชื่ออะไรครับ โอ้ไม่ต้องอายไม่ต้องอายน่ารักน่ารัก
เดินทางไปทางไหนก็ขอ
บายบายหน่อยบายบายหน่อยสวัสดีหน่อยสวัสดีสวัสดีครับ
แต่ปีนี้ เดินทางไปทางไหนก็ขอให้ปลอดภัยจากอุบัติเหตุ
วันนี้ไลฟ์สดนะน้องคุยหน่อยขอคุยหน่อยครับ อ่าสวัสดีครับน้องชื่ออะไร อ๋อวันนี้มาอาที่นี่สงกรานต์ใช่ไหมครับ อ๋อครับสวัสดีปีใหม่นะครับ ครับสวัสดีปีใหม่ครับพี่น้องครับวันนี้ไลฟ์สดเลยครับ เราใส่ไป คนลาวคนไทยนะนี่ ครับ
พระอาจารย์ดร
อ่าใช่ใช่มัน นี่ป้ายของสงกรานต์นะครับ ก็เป็นพี่ยุวดี เป็นประธานนะครับสงกรานต์ ก็บรรยากาศ
วัดวัดไทยศรีสุรา
สวัสดีครับสวัสดี
ไม่ใช่
สวัสดีครับแนะนำหน่อยแนะนำหน่อยอันนี้ไลฟ์สดไลฟ์สดไลฟ์สด ไลฟ์สดวิดีโอครับแนะนำหน่อยแนะนำ ครับสวัสดีหน่อยพูดหน่อยวันนี้วันสงกรานต์ ครับ อ๋อครับ ครับ อ๋อครับสวัสดีครับเนาะ อ๋อครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ให้พอยัง เนาะเราก็ผ่อน มีน้ำสวยไหม
อันนี้ครับหน้าเวที ที่พระก็ครับหน้าเวทีครับ อันนี้ไลฟ์สด
ไว้
สวัสดีครับพี่ อันนี้ ขอคุยหน่อยอันนี้ไลฟ์สดไลฟ์สดไลฟ์สดครับพี่สวัสดีปีใหม่นะพี่
โยมรับผ่อนนะ
ครับสวัสดีปีใหม่นี้ของกลุ่มจานกรุงใช่ไหมครับ อ๋อแนะนำหน่อยพี่วันนี้
วาริวหาปูราปาริปุเรน
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้
สาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ
ตอนนี้กำลังสวดมนต์อยู่ครับ
เพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโตยะถา มณิโชติระโตยะถา โย วิวัช โรโค
อันนี้เป็นพระเทพเลยครับ
วินาสตุมา ภ
เดี๋ยว
วันวันตลายโย สุขีติกายุโกภวะอภิวา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวผมปิดไปแล้วดิ
เนสเนจังวุ
เดี๋ยวมัน โอเค
ธาปจาย
สวัสดีน้องอุ้ม
กล้องหนูเบี้ยวหมดแล้ว
เออ ก็จะเข้าไปถ่ายก็ได้นะ
กล้อง จ้ะ
อ่า
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวแหม่มถ่ายให้ใหม่นะขอบคุณอาจารย์ออสมากค่ะอาจารย์
อาจะ ก็เข้าไปคุยข้างในนิดหน่อย
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าครับ